ดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวกันวราลีสกุลเลขที่36ค่ะ เซตนะคะ เซตจำกัดคือเซตที่บอกจำนวนสมาชิกได้ อย่างเช่น x โดยที่ x เช่น x โดยที่ x เป็นสระในภาษาอังกฤษ นี่ภาษาอังกฤษมีสระอะไรบ้างคะ ก็จะมี A E I O U ต่อมาเรามาดูเซตอนันต์ค่ะ เซตอนันต์คือเซตที่ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ อย่างเช่น x โดยที่ x กำลังยกกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับ1 x ยกกำลังตัวเลขอะไรที่ยกกำลังสองและได้มากกว่าเท่ากับ1ก็อย่างเช่น ก็จะมี 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ ไม่มีสิ้นสุดจนถึงไปเรื่อยๆ ต่อมาเซตว่าง เซตว่างคือเซตที่ไม่มีสมาชิกอยู่เลย นี่คือสัญลักษณ์ของเซตว่างค่ะ เซตว่างจะเขียนสัญลักษณ์ได้2ตัวก็จะมี ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เซตว่างอย่างเช่น x โดยที่ x ยกกำลังสองบวก1เท่ากับ0ตัวเลขอะไรที่ยกกำลังสองบวก1ได้เท่ากับ0นั่นไม่มีก็เขียนเซตว่างไปเลยค่ะ หรือเซตว่างหรือ ตัวนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมาเรามาดู เซตที่เท่ากัน ก็คือเซตที่มีสมาชิกทุกตัวหรือจำนวนที่เหมือนกันและเท่ากันค่ะ อย่างเช่น เซต A มีสมาชิกคือ1กับ2 เซต B ก็ มีสมาชิก1กับ2เช่นเดียวกัน ก็จะได้เห็นได้ว่า ทั้งสองเซตนี้คือ มีสมาชิกเท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดู เซตที่เทียบเท่ากันคือเซตที่มีจำนวนสมาชิกที่เท่ากัน อย่างเช่นเซต C มี 4 5 เซต D มี 6 7จะเห็นได้ว่าทั้งสองเซตนี้มีจำนวนสมาชิกที่เท่ากันอย่างเดียว เพราะสมาชิกทั้งสองตัวไม่ได้เหมือนกัน ก็ตอบได้ว่าเซต C เทียบเท่า กัน กับเซต D นะคะ ต่อมาเรามาดูเอกภพสัมผัสของยูเนียน ยูเนียนคือ ขอบเขตของสมาชิกทั้งหมด จะไม่กล่าวถึงสิ่งอื่นใดนอกจากยูเนียน แต่ถ้าไม่ได้บอกยูเนียนแล้ว มันก็คือจำนวนจริง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pimala เทพีเลขที่ 40 ชั้นม.4/13 นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องสับเซตค่ะ สับเซตคือเซตย่อยของเซตที่กำหนดนะคะ NA เนี่ยเป็นสับเซตของสมาชิก NB นะคะจำนวนสมาชิกสับเซตของเซต A เท่ากับ A เท่ากับ 2 ยกกำลัง NA นะคะ สับเซตแท้เนี่ยคือสับเซตทั้งหมดยกเว้นตัวมันเองจำนวนสับเซตแท้ของ A นะคะ ก็คือ A เท่ากับ 2 ยกกำลัง NA ลบ1นะคะ สมบัติของสับเซตเนี่ยเป็นเซตว่างสับเซต A นะคะ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต A สับเซต A เซตทุกเซตเป็นสับเซตของตัวเองนะคะ ส่วนเซตว่างเนี่ยไม่มีสับเซตแท้ ถ้า A สับเซต X สับเซต B แล้ว N วงเล็บ x เท่ากับ 2 ยกกำลัง n b ลบ a ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดาดาไดจงจีระ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/13 เลขที่ 37 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ทางเซตนะคะ สัญลักษณ์ทางเซตก็จะมี อันนี้เลย อันนี้ก็จะเริ่มเป็นคือมัน อันนี้หมายถึงว่าเป็นสมาชิกของเซต แล้วก็อันนี้แปลว่าไม่เป็นสมาชิกของเซตนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้หมายถึงว่าสับเซต เซตย่อยที่เป็นไปได้ทั้งหมด ส่วนต่อมาคืออันนี้คือเซตว่างค่ะ เซตว่างเป็นเซตที่ไม่มีสมาชิกนะคะ แล้วก็อันนี้คือ power set ค่ะ power set ก็จะเป็นเซตของ subset อีกที แล้วก็ อันนี้หมายถึงว่าจำนวนสมาชิกเซต A ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวปุณพิชชา ประทีปนาหลัง ชั้นม.4/13 เลขที่ 39 ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องเซตสากลนะคะ ก็ วันนี้จะเป็นเซตของจำนวนจริงบวก แล้วก็จำนวนจริงลบค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเซตของจำนวนตรรกยะ แล้วก็อตรรกยะค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบแล้วก็จำนวนเต็มศูนย์นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นตรงนี้ค่ะ เซตจำนวนนับแล้วก็จะเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ต่อไปจะเป็น power set ค่ะ เป็นเซตของ subset ทั้งหมดนะคะ